แต่งหน้าไปทำงานกันทุกคน มีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกแล้ว คือ คือเราจองตั๋วกลับไทยใช่ไหม ก็จองตั๋วแล้วแหละ แล้วก็ปกติเราเวลาเราอยู่บ้านตอนที่เราไม่ได้ไปทำงานอย่างเงี้ย เราก็จะนอน นอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าติดเวลาที่เราทำงานตอนกลางคืนใช่ไหม ก็จะนอนดึกตีสี่ตีห้าหกโมงอะไรเงี้ย ก็คือนอนกลางวันนั่นแหละ ทำตัวเหมือนไปทำงานทุกวันนะ แล้วเราจองตั๋วกลับไทยใช่ไหม เราก็เลยดูโรงแรมว่าเราจะไปพักที่ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย แล้วเราก็เล่น TikTok เลื่อนไปเลื่อนมาก็ไปเจอโรงแรมโรงแรมนึง สรุปก็คือกดจองไป แต่เราเลือกผิด เลือกเป็นคนเดียวไป ทั้งๆที่ไปสองคน แล้วมันเป็นโรงแรมที่รวมอาหารเช้าอ่ะทุกคน เราก็เลยรีบทักไปหาโรงแรม ทักไปหาที่อีเมลอะไรเงี้ย ว่า ว่าแก้ไขข้อมูลให้หน่อยค่ะ กดผิดอะไรเงี้ย จริงๆแล้วไปสองคน แล้วปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ พอไปรวมอาหารเช้าอ่ะ พอไปสองคน จากเลือกที่ไปคนเดียวก็เท่ากับว่า โรงแรมตอบกลับมาว่า ถ้าจะมาพักสองคนจะต้องจ่ายเพิ่มสำหรับค่าอาหารเช้าของอีกคนนึงนะคะ อะไรเงี้ย ซึ่งเราอ่ะรู้สึกเฟล เพราะว่าโรงแรมเนี้ยมันสามารถพักได้ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งในราคานี้ ราคาแบบที่เราจองเลย พักได้ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งรวมอาหารเช้าเนี่ย แต่เราดันไปกดผิดไง พอเราไปกดผิดปุ๊บ ก็เท่ากับว่าพักได้คนเดียว แล้วถ้าเกิดจะเพิ่มคนก็ต้องเพิ่มเงินค่าอาหารเช้าใช่ป่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเฟล เพราะว่าในราคาเดียวกันเราไม่ได้ว่าได้ส่วนลดอะไรเยอะแยะ ไม่ได้ว่าถูกกว่าคนอื่นเอาปะ ถ้าเกิดถูกกว่า แล้วแบบเออไปเพิ่มคนอะไรเงี้ย ก็แปลกๆใช่ป่ะ แต่เราจองในราคาที่แบบว่าไม่ได้ถูกกว่าปกติเลยอะ เออ เราก็เลยพิมพ์กลับไปว่าแบบ แต่ในราคาที่เท่ากันเนี่ย ปกติพักได้ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง ฟรีอาหารเช้าเหมือนกันอะไรเงี้ย แบบรบกวนพิจารณาใหม่หน่อยได้ไหมคะ รู้สึกแบบผิดหวังมากเลยอะไรเงี้ย แบบช่วยพิจารณาใหม่หน่อยได้ไหม เขาก็ไม่ตอบเราอีกเลย เราอ่ะไม่ได้โทษว่าเป็นความผิดของโรงแรมหรอกนะ ที่เขาไม่ให้เราเพิ่ม แต่มันเป็นความผิดของเราเองที่แบบว่าจองก็แบบว่าดึกๆดื่นๆเนาะ ไม่ได้มีสมาธิ ไม่ได้มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนอะไรเงี้ย คือมันเกิดจากการกดย้อนไปย้อนมาหลายรอบ คือเราอ่ะกดแล้วสำหรับผู้ใหญ่สองท่านใช่ป่ะ เราก็กดย้อนกลับไปดูรีวิวอีกรอบนึงว่าเออโรงแรมมันดีจริงไหม ดูแผนที่ว่ามันใกล้ ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ใกล้ บี ที เอส ไหม เพราะว่าเราไปอยู่กรุงเทพเราไม่มีรถใช่ไหมล่ะ เราก็อยากให้มันเดินทางสะดวกนู่นนี่นั่น เรากดย้อนไปย้อนมา พอกดย้อนกลับมาจะจองจริงๆเนี่ย จะจองจริงๆเนี่ย มัน มัน มันขึ้นเป็นคนเดียวไง เราก็ไม่ได้ไปดู เพราะว่าเราก็เลือกมาสองคนไปแล้วนึกออกปะ แล้วก็แบบว่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน ก็เป็นบทเรียนให้แบบว่าครั้งหน้าต้องมีสตินะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องจ่ายตังค์จริงๆอ่ะ สาม เราจองไปห้าคืนใช่ไหม มันหกพันสี่ หกพันสี่ร้อยกว่าบาท แต่ถ้าจะต้องจ่ายอาหารเช้าเพิ่มหนึ่งคนเนี่ยคนละสองคนละสองร้อยห้าสิบต่อคืน ก็เท่ากับว่าต้องเพิ่มเงินอีกหนึ่งพันบาท โดยใช่เหตุอะเพราะว่าปกติโรงแรมมันพักได้สองคนเด็กหนึ่งคนอยู่แล้วไง เหมือนเราก็ต้องแบบไปเพิ่มเงินเองเพราะว่าความสะเพร่าของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วเราเล่าให้แฟนเราฟัง แฟนเราโทรมาใช่ไหม เราก็บอกว่า เราทำหน้าจริงจังเราก็บอกว่า เธอมิกกี้ฉันมีอะไรจะบอก แล้วฉันก็เล่าให้นางฟัง มิกกี้บอกโอ้ยเรื่องแค่นี้เองไม่เห็นเป็นไรเลย ก็จ่ายไปอะไรเงี้ย หรือว่าไปคุยหน้างานก็ได้ อาจจะได้อะไรเงี้ย แล้วมิกกี้ก็พูดว่า อย่าพูดแบบนั้นอีกนะ แบบว่าเธอฉันมีอะไรจะบอกอะไรเงี้ยนางบอกว่า ตกใจ นึกว่ามีอะไรเขาขาดบาดตาย สำหรับเราอะมัน fail ไง เรามันคนย้ำคิดย้ำทำด้วย แล้วก็แบบว่า มันเสียดายตังค์อะ แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดิวหน้างานอีกทีหนึ่งเขาไม่ตอบเราแล้ว เพราะว่าเขาน่าจะรำคาญเนาะเขาอาจจะแบบอีมนุษย์ป้านี่มึงพูดไม่รู้เรื่อง ฉันเป็นมนุษย์ป้าแล้ว ฉันแก่แล้ว แต่ก็นั่นแหละเสียดายนะ เสียดายมันเรื่องราวมันเกิดจากความโง่ของตัวเองเนาะความสะเพร่าของตัวเอง ก็นั่นแหละ ครั้งหน้าก็ จะมีสติตอนจองโรงแรม ให้มากขึ้น แต่จริงๆอะพูดตรงๆเลยนะ ทีแรกไม่ได้คิดจะทักไปด้วยซ้ำเพราะว่า คิดว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะว่าโรงแรมมันก็แบบราคาเนี้ย มันพักจริงๆ มันพักได้สองผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งไงคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอก คุยหน้าไปดีลหน้างานก็ได้มั้ง สรุปคือไม่ได้จ้ะ แต่ก็นั่นแหละขอให้ได้ ขอให้ไปดีลหน้างานแล้วได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็คงจะต้อง <gasps> ลิปกลอสไปไหน ก็คงจะต้องทำใจอะนะ อืม เป็นความผิดของตัวเอง แต่ก็อยากให้โรงแรมเห็นใจนะคะ เดี๋ยวทำรีวิวให้ ถึงแม้ว่าผู้ติดตามจะมีอยู่หยิบมือ วันนี้อาจจะไม่ได้แต่งตานะ เพราะว่ารีบอีกแล้ว รีบทุกวัน ตอนนี้สี่สิบสองแล้ว อีกสามนาทีต้องออกจากบ้าน ปัดคิ้วก่อน ต้องสระผมนะทุกคน เพราะว่าคันหัวแล้ว แล้วเวลาเหมือนเราออกกำลังกาย แบบช่วงนี้ออกกำลังกายบ่อยใช่ไหม มันก็เหมือนเหมือนเหงื่อออกหัวด้วยอะไรเงี้ย มันต้องสระผมบ่อยกว่าปกติ